อันดับหนึ่งบุคคลหญิงค่ะ เป็นการการแข่งขันที่คัดกีฬาทางอากาศทั้งหมดมาแข่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินจนถึงกระโดดร่มอะค่ะ ก็เป็นการคัด ranking ของนักกีฬาอันดับต้นๆของแต่ละประเทศเข้าไปค่ะ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไป ประเทศไทยได้ไปถึงห้าคนค่ะ ก็เป็นได้อันดับหนึ่งบุคคลหญิงมาค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ มีอะไรจะคุยไหมคะ นักเรียนคะ สัปดาห์วันเด็กเราเพิ่งผ่านมา คำขวัญของนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่ายังไงนะ
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เอาวันนี้ ผมในนามโรงเรียนสุนทรวัฒนาก็ มีความรู้สึกชื่นชมยินดี นะครับที่มี เยาวชน หรือศิษย์เก่าของโรงเรียนสุนทรวัฒนา ได้ไปสร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศชาติ สร้างชื่อเสียง ให้กับจังหวัดชัยภูมิ และที่สำคัญอย่างยิ่ง ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสุนทรวัฒนา ซึ่งน้องบีนั้นเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสุนทรวัฒนา นะครับถือว่าเป็น คนที่มีความ พยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ที่จะพัฒนาตนเอง นะครับให้ถึงระดับโลก นะครับดังนั้นจึงฝากลูกๆนักเรียน หรือเยาวชนรุ่นหลัง ทุกคน ได้ เอาตัวอย่างพี่บีนะครับ เห็นตัวอย่างของพี่บีแล้วให้ลูกๆนักเรียน นะครับมีความพยายาม ที่จะสร้างชื่อเสียง พยายามที่จะเป็นคนดี พยายามที่จะพัฒนาประเทศชาติของเรา นะครับก็โอกาสนี้ นะครับก็ ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคน นะครับ ได้ให้กำลังใจกับพี่บีโดยการปรบมือให้กำลังใจกับพี่บีอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่บีจะสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศชาติของเราสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเราตลอดไปและก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับน้องๆเยาวชน และก็ทำความดี เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มนะครับขอให้น้องบีจงมีแต่ความสุขความเจริญและก็พัฒนาฝีมือต่อไปครับขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปอ่ะ มีอะไรมอบมา ข่าวก็คงออกแล้วล่ะได้แชมป์โลกอะไรต่างๆ แต่ว่าคนชัยภูมิเองบางทีอาจจะยัง ไม่ไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้เป็นแบบอย่างเท่าที่ควร เราก็จะพยายาม พูดกับน้องๆว่า คนชัยภูมิเนี่ยที่เป็นนักกีฬาเด่นๆโดยเฉพาะอาจจะเกิดจากจิตใจรักเอง แล้วก็ ทางโรงเรียนสนับสนุนผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็พลอยมีหน้ามีตามีความสุขไปด้วย หลายๆคนก็เป็นโปรเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกสุขอย่างน้อยรุ่นน้องๆเนี่ยก็คงได้มีโอกาสไปพูดไปแนะนำแล้วก็เรียนรัฐศาสตร์ก็ขอให้ เรียนจบนะครับ แล้วก็เรียนโทเรียนอะไรต่อ แล้วก็ ถ้าอยากจะรับราชการหรือทำงานที่ตัวตัวรักก็คงจะเลือกได้อยู่แล้ว อย่างน้อยเนี่ย เครดิตในเรื่องของเป็นนักกีฬาระดับเนี้ยผมว่าหน่วยงานต่างๆเขาก็อยากจะ รับอยากจะสนับสนุนอยู่แล้ว ถ้าอยากจะรับราชการ หรือจะทำอาชีพ บรรจุของกองทัพอากาศก็ดีเนาะเพราะว่า
วันนี้ท่านนายกสมาคมคืออ่าท่านนาวาอากาศเอกเวทีรจริตค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ยงั้นก็หายห่วงเลย
ท่าน
เห็นว่าทางทางเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่มีท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยมาทำพิธีเองหมดที่ศาลเจ้าพ่อ อันนี้ก็ให้น้องไป
ค่ะวันนี้ก็ได้เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะก็รู้สึกภูมิใจและปลาบปลื้มใจค่ะที่ท่านได้แสดงความยินดีกับผลงานที่ผ่านมาของเราค่ะก็สำหรับผลงานเป้าหมายปีหน้าก็อยากจะ อ่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกค่ะ อยากจะ อ่าทำผลงานให้ดีกว่านี้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปเทียบเท่ากับอ่าผู้ชายค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ จากการแข่งขันที่ไปแข่งที่ดูไบค่ะก็ได้อันดับหนึ่งบุคคลหญิงแล้วก็เป็นอันดับสิบของ อ่าที่รวมบุคคลชายค่ะก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกค่ะเพื่อที่จะอ่าเพื่อความ อ่าเสถียรของการแข่งขันแล้วก็อ่าการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นไปเทียบเท่ากับผู้ชายได้ค่ะ
แล้วคันนี้มันถึงระดับไหนที่สูงสุดที่ว่าสูงสุด
ก็สูงสุดตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งบุคคลหญิงของเป็นอันดับหนึ่งของโลกบุคคลหญิงค่ะ
โอ้
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปัจจุบันค่ะ
นี่ก็สูงสุดแล้วเนี่ย
ก็คือ
แล้วจะ
การแข่งขันร่มร่อนนะคะจะเป็น อ่าประเภท overall คือรวมทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็บุคคลหญิงแล้วก็ทีม
อืม
คือผู้หญิงสามารถที่จะขึ้นไปแข่งกับผู้ชายได้ค่ะก็อยากจะพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พูดถึงประโยชน์หน่อยประโยชน์ที่ที่เราได้ได้เล่นกีฬาประเภทนี้ทำให้ทำให้ประโยชน์ในการเรียนการ อยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นยังไงบ้างประโยชน์
ก็สิ่งที่ได้จากการเล่นกีฬาชนิดนี้ก็อย่างแรกก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะเรื่อง สุขภาพร่างกายแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องจิตใจค่ะเพราะว่าการแข่งขันลงเป้าแม่นยำเนี่ย เอ่อต้องใช้ สมาธิอย่างสูงเนื่องจากต้องสังเกตลมเพราะว่าเราไม่มีเครื่องยนต์แล้วลมเนี่ยแต่ละครั้งไม่เหมือนกันก็จะเปลี่ยนไป ทุกนาทีทุกวินาทีตลอดเวลาเราก็ต้อง
อืม
เอ่อมีสมาธิในการที่จะดูสังเกตลมแล้วก็สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างแล้วก็
แม้แต่กระทั่งตัวเราเองค่ะ มือเราของเราเองเราก็ต้องมีสมาธิที่จะควบคุมให้ลงเป้าได้อย่างแม่นยำค่ะ
แล้วแล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราไม่กลัวเลยทำไมทำไมจะมาชอบกีฬาแบบนี้
คือมีความฝันว่าอยากบินได้ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆอะเห็นคุณอาบินพารามอเตอร์ คือพารามอเตอร์จะมีเครื่องยนต์ ก็พอคุณอากลับ อ่ามาเยี่ยมบ้านที่ชัยภูมิอะค่ะ ก็จะเอาพารามอเตอร์มาบินให้ดู เราก็เลยเห็นแล้วก็รู้สึกมีความฝันว่าอยากจะบินได้ จนอายุ ยี่สิบอะค่ะ ได้มีโอกาสไปฝึก คือภาคพื้นดิน ทั้งพารามอเตอร์และร่มร่อนนะคะ จะฝึกภาคพื้นดินก่อน คือสองขั้นตอน เอ่อ ขั้นตอนฝึกภาคพื้นดินกับขั้นตอนโดดเนินเนี่ยค่ะ จะยังไม่มีเครื่อง เราก็เลยรู้สึกที่จะอยาก อยากเล่น แล้วก็พอเข้าไปฝึกจริงๆ ก็เริ่มที่จะศึกษา แล้วก็ได้รู้จักกีฬาร่มร่อนค่ะ คือเป็นกีฬาที่บินโดยใช้ลมหน้าเขาที่ลมที่มาปะทะสันเขาอะค่ะ แล้วเกิดการยกตัว แล้ว เอ่อ กีฬาร่มร่อนเนี่ยคือไม่มีเครื่อง คือจะใช้ลมธรรมชาติล้วนๆ
ไม่ไม่กลัวอันตราย
คือไม่กลัวค่ะอันตราย เพราะว่าจริงๆ อันตรายกลัวนะคะ แต่ว่าเรา save ตัวเองเป็นอันดับหนึ่งค่ะ คือดูแลเรื่องความปลอดภัยทุกอย่าง อุปกรณ์ก็ต้องเช็คเองก่อนที่จะบิน แล้วก็ดูทั้งสภาพอากาศก็ต้อง ก็ต้องศึกษาสภาพอากาศด้วยค่ะ เพราะว่าความปลอดภัย เพราะว่าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ
โอเค
หลังจากที่เล่นกีฬาประเภทนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของผลกระทบของการเรียนเป็นไงบ้างครับ
การเรียนก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าก็มีช่วงที่ไปแข่งตรงกับสอบ แต่โชคดีที่เรียนรามค่ะ เพราะว่ารามเนี่ยเป็นมหาลัยเปิด แล้วก็มีโอกาส ถ้าเกิดเราพลาดในการสอบก็มีโอกาสที่จะสอบซ่อมได้ค่ะ